แม่วุ้นเต้วมาตักใส่กระป๋องนะป๋องขยะก็อยู่
นี่ หลานผมนะวันนี้ให้เป็นพระเอกเลย ให้โชว์เลยหนึ่งสเต็ปกำลังเก็บกวาดบ้านตัวเอง <laughs> โดยมีคุณยายเป็นคนกำกับ เอาตู้หลังนี้มาไว้ตรงนี้ นี่ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานอ่ะ เออ โอ้
ไว้หลอดนั่นเสียไปแล้ว
รถไหน
หลอดบ้านห้องแม่
ห้องแม่
เนี่ยวันเนี่ย
บ้านเนี่ยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวซื้อไหม
ซื้อซื้อเป็นเป็นหลอดไอ้นั่นดีกว่า มีอีคืนน่ะแม่ยังไม่ได้เปิดเลยก็ไปเปิดอ้าวไฟยังไม่ติด
รอดีไหม
ไอ้สินว่าซื้อแบบนั้นน่ะอันละแปดสิบบาท
เออ
หนูเอาปลั๊กไฟออกมา
อ้าวเฮียสวัสดี สวัสดี
เอาไปไหนมา
ผมมาจากอังกฤษ
มาจากอังกฤษ
มาอังกฤษเลย
อืม
จะไปไหนจะไปอเมริกาเหรอ
อืม
มาหาเหล้ากิน
โอ้
แค่นี้ก่อนนะครับ
ว่าจะ